ด้วยศิษย์พี่
ขอบคุณมาก เชิญเลย ขอบคุณมากเชิญเลยเชิญเลย
ยินดีด้วย
พี่ยินดีด้วยนะ
เชิญเลย
ยินดีด้วยศิษย์พี่
เชิญ
ท่านอาจารย์อาล่ะศิษย์พี่โม่ก็ไม่อยู่
อาจารย์อา ท่านมาแล้ว
อาจารย์
หยุด มารสาวคนนี้ที่ล่อลวงให้เจ้าหนีตามมาสินะ
อดทนไว้ อดทนไว้ เห็นแก่หน้าอาจารย์อากับพี่ใหญ่เฉา
ข้านึกว่าเป็นสาวงามล่มเมืองที่ไหน แท้จริงมันก็แค่นั้น
อาจารย์อาเซียงไม่ได้เป็นมารสาวนะแม้จะเติบโตที่หุบเขาผีแต่ว่านางก็มีจิตใจที่ดี นางร่วมทุกข์พร้อมกับพวกเราที่เขาชิงเฟิงอาจารย์ไม่เคยคลุกคลีกับนางท่านคงไม่รู้แต่อาจารย์อาท่านรู้ดี
หุบปาก ปีศาจสาวเจ้าเก่งมากนะ แม้แต่ศิษย์ข้ายังหลงไหลเจ้า ไหวคงรู้ว่าข้ามาแต่เขาเข้าข้างพวกเจ้ามากกว่า เฉาเว่ยหนิง เจ้าคิดดีแล้วนะ เจ้าจะยอมตกต่ำนอกรีตเพื่อปีศาจตนนี้ใช่ไหม
ท่านอาจารย์ ข้าคิดดีแล้ว ข้าเคยให้คำมั่นสาบานไว้
เฮ้ย
ว่าในชีวิตนี้จากนี้จนวันตายไม่ว่าเวลาใด ข้าจะไม่มีวันทำเรื่องทรยศต่ออาเซียงเด็ดขาด ท่านอาจารย์ท่านสอนข้าตั้งแต่เด็กต้องรักษาคำพูดเคยกระทำหนักแน่น ข้าจะผิดคำพูดต่อสตรี ไม่ได้หรอกนะขอรับ
พอได้แล้ว เจ้า ได้
<laughs>
ว่า